ดีหรือไม่ถ้าท่านสามารถพยากรณ์ดวงชะตาของคนที่ท่านอยากรู้ดวงชะตาหรือตัวท่านเองได้ด้วยเพียงแค่ท่านเห็นเลขโทรศัพท์เห็นเลขบัตรประชาชนเห็นสีเสื้อที่เขาใส่ เห็นบ้านที่เขาอยู่เห็นรถที่เขาใช้ ถ้าท่านต้องการมีวิชาเลขศาสตร์ติดตัวมีวิชาเลขมหาทศดาราติดตัวในการนำไปประกอบอาชีพในการนำไปวิเคราะห์ กับธุรกิจในการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันพลาดไม่ได้แล้วครับ ในวันที่ 20 ถึง 21 มีนาคม 2564 ในการเรียนวิชาเลขศาสตร์เปิดกรรม ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในราศีของท่านนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะฮะสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชนะครับผมซึ่งเช่นเคยวันนี้ผมอาจารย์แบงค์นะฮะมากับอาจารย์สันและก็อาจารย์ดุ๊กของเราเนาะวันนี้เรา3คนนะฮะรับทำหน้าที่เป็นพิธีกรในการดำเนินรายการนะฮะ
ครับ ครับ
สำหรับตอนต้นหัวคลิปอาจารย์บอกว่านะครับดีหรือไม่ถ้าเกิดเราสามารถรู้จักคนคนหนึ่งได้โดยผ่านตัวเลข
ใช่ครับ
ใช่
ดีไหมอาจารย์ดุ๊ก
ดีสิครับ
ดีแน่นอนยังไงเอ่ยอาจารย์ซัน
ครับในการอ่านคนแบบเร็วๆเนี่ยโหราศาสตร์ต้องรู้วันเดือนปีเกิด
ใช
อ่าฮะ
ถูกไหมครั่บไพ่ยิปซีต้องจับไพ่
ต้องจับให้
ครับ
แต่วิชาตัวเลขเนี่ยเราเห็นแค่บัตรประชาชนของเขาเราก็รู้ดวงชะตาเขาละเห็นแค่เบอร์โทรศัพท์ของเขาก็รู้ดวงชะตาละ
อืม ครับ
ก็รู้แล้ว
หรือแม้กระทั่ง ให้เขาบอกตัวเลขมาที่เขาชื่นชอบสัก4 5 6 ตัวเราก็รู้ดวงชะตาเขาได้เห็นสีเสื้อที่เขาใส่มาเนี่ยบางคนคิดว่าวิชาเลขคือวิชาการดูเลขอย่างเดียวแต่วิชาเลขที่แท้จริงเราแปลดวงดาวมาเป็นตัวเลขเพราะนั้นดวงดาวก็แปลเป็นอักษรได้เป็นสี
อ่าฮะ อ๋อ ครับ
ใช่
ได้
เป็นอักษรเป็นสีได้
ใช่นะครับอาจารย์
เพราะนั้นเราดูได้ทั้งทิศก็ได้นะ
ด้วย ครับ
อักษรสีตัวเลขทั้งการออกแบบเลข
อืม
ATM ออกแบบเลขโทรศัพท์
ครับ
อ่านดวงชะตาจากเลขโทรศัพท์จากเลข ATM จากสารพัดแม้กระทั่งการวางฮวงจุ้ยเบื้องต้นของบ้านด้วยดวงดาวด้วยตัวเลข
อืม ครับ
การวางลักษณะการออกแบบในด้านของสีสันแม้กระทั่งในนามบัตรเนี่ยเราก็สามารถวางตารางตัวเลขตัวสีลงไปได้นะครับนี่คือวิชาเลขศาสตร์ที่ผมกำลังจะเปิดคลาสในวันที่เท่าไหร่ครับ
ครับ อืม วันที่
20
20 และก็21มีนาคมซึ่งตรงกับวันเสาร์และก็วันอาทิตย์นะฮะ
ใช่นะครับเสาร์อาทิตย์
ในคลาสนี้นะครับก็จะมีการเรียนการสอนกันตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นโดยประมาณ
ครับ
มีประกาศนียบัตรให้
ใช่
มีอาหารกลางวันให้ทานฟรีทั้ง
อืม
ใช่แล้ว
2 วันมีหนังสือคู่มือประกอบการเรียนให้ในการเรียนไม่ได้เรียนภาคทฤษฎีอย่างเดียวเรา
ครับ
จะนำดวงของทุกคนเนี่ยตัวเลขของทุกคนที่ใช้เนี่ยนะครับมาพยากรณ์ด้วย
ครับ
แต่การที่ผมพยากรณ์มันจะดูง่ายไป
อือฮึ
ครับ
เราจะให้ท่านเนี่ยแหละผลัดกันพยากรณ์
อ๋อครับ
แล้วเราจะทำเวิร์กช็อปพิสูจน์กันเลยจะมีการแบ่งกลุ่มจะมีการทำกิจกรรมในการทดสอบวิชาหลังการเรียน
ครับ
โดยเฉพาะในช่วงบ่ายๆหลังจากเรากินข้าวแล้วเราจะเริ่มง่วงละ
อืม
เราจะต้องมาทดสอบวิชากันเราจะมาลองดูซิว่าเราเรียนกันเนี่ยเข้าใจไหมแล้วเป็นการพิสูจน์ไปด้วยว่าวิชานี้มันใช้ได้จริงไหม
ครับ ครับ
นักเรียน 30-40 คนเนี่ยที่มาเนี่ยต่างคนต่างย่อมไม่รู้จักกันอยู่แล้ว
ใช่แล้ว
ครับ
เพราะนั้นเราจะมาพยากรณ์กันจะมาทายกันรวมถึงเราจะมาร่วมกันออกแบบเลขโทรศัพท์ออกแบบเลข ATM
อื
เราจะรู้แล้วว่าต่อไปนี้เราไม่ควรใส่สีอะไรควรใส่สีอะไรเสื้อผ้าอัญมณีนะเราเองเนี่ยแม้กระทั่งเกิดวันอาทิตย์เหมือนกันแต่
ม ครับ ครับอาจารย์
ใช่
ในแต่ละปีเนี่ยสีที่เป็น
มงคล
มงคลและไม่เป็นมงคลก็ต่างกัน
ต่างกัน
อืมครับ
หรือในแต่ละวันวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าตัวเราเองเนี่ยนะครับในปีนี้เนี่ยจะใส่สีเดียวกันและเป็นมงคลในทุกๆวันเราก็มาเรียนรู้ตรงนี้รวมทั้งสีบ้านของท่านสีรถของท่านแล้วถ้าสีมันไม่ดีจะแก้ยังไง
ครับ อืม ครับ
ทิศบ้านของท่าน ควรจะอยู่ทิศไหนบ้านเลขที่ของท่านดีไม่ดีถ้าไม่ดีแก้อย่างไรเนี่ย
ครับ
ครับ
ในคลาสนี้เราจะได้เรียนตรงนี้กันทั้งหมด
อ
รวมืถึงเราจะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับอาจารย์แบงค์
ม อะไรเอ่ย
เราจะได้เรียนถึงขั้นที่เป็นพื้นฐานโหราศาสตร์เพราะคู่เลขคู่ดาวทั้ง99คู่เนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากในการใช้วิชาโหราศาสตร์ราศีจากโหราศาสตร์ไทยที่หลายๆคนลงคลาสไม่ว่าจะเป็นคลาสออนไลน์คลาสออฟไลน์กับผมแล้วไม่เข้าใจลูกศิษย์ผมหลายร้อยคนที่ไม่เข้าใจเนี่ยผมรู้ละไม่เข้าใจมาจากเรื่องของคู่เลขคู่ดาว
ครับ
ใช่
การแปลดาวเป็น
อืม
อ่า
ตัวเลข
ครับ
ครับใช่ครับ
การที่มีการประกบกันของมุมดาวมุมกุมมุมเล็งมุมตีโกน
เลง
ครับ
นะครับอันนี้นะครับทีนี้ก่อนอื่นที่เราจะไปว่ากันต่อเรามาถึงข่าวประชาสัมพันธ์ก่อนดีไหมครับ
ข่าวประกาศข่าวดีประจำนะครับเดือนนี้นะฮะ
เดือนนี้
มีอยู่ไม่กี่ข่าวในเดือนมีนาคมหนึ่งก็คือเรียนวิชาเลขศาสตร์เนี่ยนะครับซึ่งผมจะสอนสดๆเราจะสอนแบบเจอตัวกันเลยทดสอบกันเลยสองคือเราจะมีการทำบุญครับ
มีนาคม เลขศาสตร์ ครับ ครับผม
เรียนเชิญลูกศิษย์ผมทุกๆคนที่ดูอยู่กัลยาณมิตรของผมแฟนรายการทุกๆคนคือครอบครัวชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชเนี่ย
ครับผม
วันอาทิตย์ที่14มีนาคมเราจะไปทำบุญร่วมกันให้กับเด็กกำพร้า300กว่าชีวิต
ใช่แล้วครับ
ครับ
ที่วัดอะไรครับอาจารย์ดุ๊ก
วัดทุ่งเหียนอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับ
วัดทุ่งเหียน ครับ
ครับ
นี่
เราจะไปเจอกันที่นั่นนะครับเวลาอย่างไรเดินทางอย่างไรเนี่ยถ้าใครสนใจไปร่วมบุญกุศลตรงนี้ติดต่อเข้ามาใครจะนำเสื้อผ้าไปอุปกรณ์การเรียนอาหารก็ได้
ครับ
ได้ครับ
หรือจะร่วมทำบุญเป็นปัจจัยเป็นเงินก็ได้
ครับผม
ไปช่วยในการแจกอาหารก็ได้นะ ใครไม่ว่างจะร่วมเป็นเงินใครว่างไม่มีเงินจะไปร่วมเป็นแรงก็ยินดีนะ
ก็ไปด้วย ก็
ครับ
ครับขอให้
ยินดีครับ
ผม
ติดต่อเข้ามาละกันนี้คือ
ไปร่วมให้ความรักความอบอุ่นเด็กๆกัน
ใช่ได้บุญเยอะนะแก้ดวงได้ดีมากนะครับตรงนี้ข่าวที่ 2ในวันที่28ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์
ครับ ข่าวที่สอง ครับอาจารย์
พิธีอาบน้ำว่านแสงจันทร์มงคลจะกลับมาแล้วนะครับ
ครับ
ใครที่อยากเสริมดวงชะตาทั้งในด้านการงานการเงินความรักโดยเฉพาะด้านเสริมเสน่ห์นี่นะครับ เป็นสายข่าวนะบอกก่อนรวมถึงได้ทำบุญในการถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานได้การทำบุญด้วยการฟังพระเจริญพระพุทธมนต์รัตนสูตรนะครับในวันนั้น9รูปจะมีการทำบุญด้วยทำพิธีด้วย
ใช่ ใช่
ก็ติดต่อเข้ามาเป็นพิธีเสริมดวงอย่างดีเลยวันแล้วต่อจากนั้นเลยพอ28วันอาทิตย์วันที่29วันจันทร์พิธีรับส่งดาวพระพฤหัส
ครับ
พฤหัสย้าย
ย้ายเป็นการเสริมดวงดีเดือนนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าพระจันทร์ในการอาบน้ำว่านเป็นมหาฤกษ์ราชา
ครับ
ใช่
โชค
ใช่แล้วครับ
ราชาโชค
พระพฤหัสก็จะย้ายไปเรือนลาภะของโลกจากเรือนกัมมะคือราศีมังกรไปราศีกุมจะมีพิธีกรรมต่างๆมากมายในพิธีไหว้รับส่งดาวพระพฤหัสเนี่ยผมอยากเจอกัลยาณมิตรอยากเจอแฟนๆรายการอยากเจอญาติมิตรครอบครัวชมรมท้าววิรูปักโขทุกท่าน
ครับ อืม ครับ ครับ
ใครไม่มีเงินไม่มีทองไม่เป็นไรขอให้มาร่วมฟังการเจริญพระพุทธมนต์ของพระสงฆ์มาร่วมปะพรมน้ำมนต์มารับน้ำมนต์กันแล้วก็รวมถึงมาร่วมสวดมนต์มาร่วมทำบุญกันในวันนั้นนะครับส่วนใครอยากจะร่วมพิธีแบบลึกๆก็ติดต่อเข้ามาว่ามันมีค่าใช้จ่ายค่าดอกไม้ค่าสายสิญจน์ค่าอะไรยังไงก็ติดต่อเข้ามานะครับ
ครับผม อืมครับ
ครับ
ครับผม
แต่เน้นย้ำว่าคนที่ไม่มีเงินไม่มีปัจจัยก็สามารถมาร่วมงานได้อ่ะอันนี้คือข่าวประชาสัมพันธ์ทั้งหมดครบยังครับ
อืม ครบถ้วนแล้วนะครับผม
ครบแล้ว งั้นเรามาว่ากันต่อในเรื่องของการเรียนวิชาเลขะมหาทศดาราหรือเลขศาสตร์เปิดกรรม
ครับ เปิดกรรมนะฮะ
วิชานี้ท่านเรียนเนี่ยผมจะไม่ได้สอนอย่างที่บอกแค่ตัวเลขเท่านั้นแค่ตัวเลขนะถ้าเราไล่เรียงกันนะตั้งแต่
อืม ครับ
ATM บัตรประชาชน
ประชาชน
ทะเบียนบ้านโฉนดที่ดิน
ทะเบียนรถ
เลขโทรศัพท์ทะเบียนรถ
ครับ
ใช่
อักษรรถ7 อย่างแล้วนะยังไม่รวมกับการออกแบบตัวเลขต่อหลังลาย
อือฮึ ครับ
ใช่
ตัวเลขรหัสต่างๆที่ใช้อยู่ทุกๆที่
ถูกต้อง
อืมครับอาจารย์
รวมถึง นี่ตัวเลขผ่านไปนะเบื้องต้นนะอัญมณีในการเลือกใช้เพื่อเสริมดวงชะตา
ครับ
เสริมอีก
ทิศที่ท่านต้องรู้ทิศมงคลไม่มงคลของท่านเองในปีนี้และปีต่อๆไปรวมถึงทิศประจำวันนี่ก็จะต้องรู้ทิศในการหันหน้าบ้านทิศในการในบ้านเนี่ยแบ่งเป็น9ช่องเหมือนฮวงจุ้ยเบื้องต้นก็มาจากมหาทักษะเนี่ยเราจะได้รู้กันว่าทิศไหนควรจะมีอะไรตั้งไม่ควรมีอะไรตั้งเบื้องต้น
ครับ อืม ครับ
อันนี้ยังไม่พอยังหมายถึงสีอีก
สีอีก
สีในการใช้ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋าตังค์
ใช้ มงคล
ครับผม
มงคลและไม่มงคล
ใช่ชุดเรารวมถึง่สีของรถ
ใช
เลิกเบื้องต้นในการออกรถในการเปิดเบอร์ในการแก้ไขดวงชะตาต่างๆเกี่ยวกับเรื่องเลขโทรศัพท์
ครับผม
ต่อไปนี้ท่านจะไม่โดนคนอื่นหลอกแล้วท่านต้องมาเรียนเองแล้วพิสูจน์เองจากดวงชะตา40ดวง30 กว่าดวงทีมงานในการสอนผมอีก10กว่าคนเนี่ยเอาเบอร์เหล่านั้นมาพิสูจน์เลยเบอร์ญาติมิตรเบอร์คนใกล้ตัวเราจะได้เห็นกันจะๆวันนั้นว่ามันจริงมันเท็จมันเป็นอย่างไรมาตีแผ่มาพิสูจน์มาทำเวิร์กช็อปกัน
ครับ ครับผม อ
เราจะเรียนืแบบไม่ง่วงไม่เป็นฝ่ายเดียวผมสอนสอนสอนอย่างเดียวเอาเลขตัวอย่างอะไรมาก็ไม่รู้เตรียมกันหรือเปล่าก็ไม่รู้เรามาดูกันในวันนั้นเราเอาดวงของนักเรียนเนี่ยแหละตัวเลขของนักเรียนเหตุการณ์ต่างๆมาเก็บสถิติกันนะครับตรงนี้เราจะเรียนตั้งแต่
ม ครับ
9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็น
ครับผม 6 โมงเย็น
โดยประมาณแต่ถ้าไม่เข้าใจถามต่อได้ไปถึงเที่ยงคืนเลยก็ยังอยู่กันนะบางทีก็นั่งกินหมูกระทะกันต่ออะไรก็ว่ากันไปนะโอเคกลางวันก็มีอาหารทานมี coffee break มีอะไรตามปกืตินะครับตรงนี้มีตำราประกอบการเรียนได้ก็จะไม่ได้เจอผมอาจารย์ดุ๊กอาจารย์แบงค์ในวันนั้นมีผู้ช่วยในการสอนของผมเนี่ย
อ่าฮะ ครับอาจารย์ ครับ อ ม อ่า ครับ
เป็น10 ท่านในการที่เข้าไปดูแลตามกลุ่มต่างๆในคลาส24 ล่าสุดสนุกมากนะครับ
ใช่ครับอาจารย์ อ๋อสนุกมากเลยครับ
อันนี้นะครับรวมถึงช่วงท้ายเราก็มีการถ่ายรูปร่วมกันรับประกาศนียบัตรนะครับ
ใช่
ครับ
รวมถึงการเรียนจบไปแล้วยังไม่จบเลยเรามีการสร้างกลุ่มไลน์กลุ่มหนึ่งคือเป็นกลุ่มชมรมท้าววิรูปักโขนาคราช
ครับอาจารย์
เราจะได้รับรู้ข่าวสารในการทำบุญรับรู้ข่าวสารหรือแชร์ในเป็นวิทยาทานเกี่ยวกับเรื่องวิชาโหราศาสตร์วิชาเลข7ตัววิชาฮวงจุ้ยวิชาอะไรต่างๆที่ศิษย์พี่ต่างๆที่เขามาคุยกันเราจะได้เก็บความรู้ได้รู้วิชาอะไรต่างๆในกลุ่มใหญ่กลุ่มย่อยก็คือกลุ่มเลขศาสตร์ผมจะบันทึกโน้ตข้อความสำคัญอะไรไว้วิชาการอะไรต่างๆที่ควรดูที่ควรรู้รวมถึงสถิติต่างๆที่หลังจากเรียนไปแล้วเราไม่ได้เป็นศิษย์อาจารย์กันแค่วันเดียวหลังจากนั้นเราก็เอาดวงชะตามาแล้วก็มาพูดคุยกันออกแบบยังไงเวิร์กช็อปทำจริงๆอย่างไรนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
แล้วถ้าเกิด ไปได้เวลาเปิดระดับสูงขึ้นไปผมก็จะเกริ่นอยู่แล้วว่าระดับสูงเนี่ยเราสามารถใช้เบอร์
อืม
แปลงเป็นเลข 7ตัวได้แปลงเป็นดวงโหราศาสตร์ได้จะดู
ครับ
ใช่
อย่างไร
ใช่ครับ
นะครับ ตรงเนี้ยเราจะได้รับรู้ทั้งหมดทั้งมวลใน2วันเต็มๆนี้รวมถึงหลังจาก2วันเราก็ยังมาร่วมศึกษาร่วมเก็บสถิติร่วมกัน
ครับอาจารย์
ถูกไหมครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่พลาดไม่ได้ควรจะต้องรีบมาเรียนเลยส่วนค่าใช้จ่ายเป็นยังไงอะไรเป็นอย่างไรรายละเอียดต่างๆเนี่ยถ้าสนใจติดต่อเข้ามาใน
ครับ ควรต้องมาเลย ครับ
ID Line ข้างล่างนี้ติดต่อเข้ามาทางเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี้นะครับวันนี้เรา 3คนต้องขออนุญาตลาไปก่อนละนะครับเวลาหมดแล้วขอบคุณกัลยาณมิตรขอบคุณครอบครัวของเราทุกๆคนมากนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อืม ลาไปก่อนแล้วนะครับผม ครับ ครับสวัสดีครับ